ค่ะ FC นะคะเดี๋ยวเรามาตามต่อนะคะกับเลขถนน นะคะที่พี่ทัศน์ นะคะได้เปิดถนนนะคะให้กับ ทุกคนเดินนะคะเข้ามา ที่กระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะรถคันแรก นะคะ คันที่เป็นเลขมงคลนะคะที่พี่ทัศน์เปิดถนนให้ก็เข้านะคะท่านผู้ชมเนาะ64 94นะคะท่านผู้ชมเนาะ เข้าทั้งสองคันเลยนะคะรถ คันแรกคันที่สอง นะคะคือรถของลูกสาวพิทัศน์เองนะคะที่ ได้ขึ้นมาเหยียบถนนนะคะเป็นคนแรกคันแรกหรือคันสองนะคะออกหมดเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินมาเป็นคันที่3นะคะท่านผู้ชมคันที่3ก็ไปออกลาวนะคะมี FC เม้นมาอยู่นะคะที่แอดมินไปถ่ายลงนะคะมา คันที่3ไปออกเพื่อนบ้านนะคะท่านผู้ชม คันแรกคันสองรัฐบาลไทยงวดเมื่อกี้94กับ55เอ้ยกับ54นะคะ FC ค่ะขออภัยนะคะ พูดผิดนะคะก็ตัดเล่นเอานะคะภายใน ตัวเลข ในคันรถคันนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่ทัศน์
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ
<coughs>
มาตาม <laughs> เลขถนน เข้าจริงๆเลยเนาะ
ครับเลขถนนก็ อันนี้เป็นรหัส <coughs> ด้วยแล้วก็มาเข้า เลขทะเบียนรถ
จ้ะ
ครับทะเบียนรถแล้วก็ผมก็คุยเนาะวันนั้นทั้งวัน รถมา9คัน9คันผมก็เลยว่ายังไงก็ต้องมี9 <coughs> โอ้ไอ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้าเนาะ
ค่ะถือว่าเข้าจับคู่เอาแล้วเนาะ
ครับถ้าเรา จับคู่93 96 94 94กลับหัวก็
64 เป็น 94 ค่ะ
46 ครับอันนี้ถนนแต่ถ้า
อันนี้คันแรกเนาะ
ขับคันแรกคันที่2ก็ทะเบียน4574
ค่ะขอดูคันแรกด้วยพี่ทัศน์
คือคันแรกนี่แหละคันแรก
อ๋อคันที่สองพูดผิด
ครับคันที่2ผมไม่ได้เขียน
อ๋อไม่ได้เขียนไว้
เป็นทะเบียนรถของตัวเอง
อ๋อ
4574
อ๋อค่ะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสที่หลวงปู่บอกเนาะแต่
ค่ะ
ไม่ออก
ไม่ออก
ครับ
มาออกทะเบียนรถ
ครับก็เลย ไม่ออกแต่ฝันเมื่อคืนวาน อันนี้ฝันเห็นลูกชาย ครับ ฝันเห็นลูกชายขับรถมาที่ กระท่อมหลวงปู่ แล้วก็ อยู่ๆก็บอกว่าลูกชาย ตายผมว่าเอ้าทำไมลูกชายตายได้ขับรถเมื่อกี้เลย
ใครว่าตาย
ไม่ได้ยินเสียง
โอ้ได้ยินเสียง
ครับ พอผมไปดูเห็นลูกชายยืนอยู่เหมือนเดิม
บอก
โอ้ผมตกใจจริงๆคือแบบ
ในฝันเนาะ
กลับในฝัน ก็เลยเอา
เสียงเป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายที่บอกว่า
ไม่เสียงแว่วๆว่า ลูกชายตาย เป็นภาษาไทยไม่ได้พูดภาษาเขมร
โอ้
ครับ ผมเลยโอ้ ลูกชายขับรถมาเมื่อกี้ทำไมบอกว่าลูกชายตาย
ตกใจ
ตกใจ แต่ทะเบียนรถนั้นผมไม่เอาเนาะเพราะออกแล้ว4574ออกแล้ว
ค่ะ
มาที่กระท่อมผมก็
อายุเขาเลยเนาะพี่ทัศน์เนาะ อายุลูกชายของพี่ทัศน์
นั่นแหละผมก็เลยเอา อายุของ ลูกชายอันนี้เมื่อคืนแล้วก็คืนวันหวยออก อันนี้ฝันเห็นหลวงปู่
อืม
หลวงปู่มาบอกตัวเลขแต่ไม่ได้ทำ YouTube คืนนี้ฝัน พรุ่งนี้หวยออก ท่านยก ป้ายแบบนี้สี่เหลี่ยมแบบนี้
บ่
แต่มีตัวเลขอยู่
ต่องวดบ่
ไม่คืนวันหวยออก
คืนวันหวยออก
ครับผมเลยเอามาเป็นต่องวดเลย
โอ้
ครับเอาอายุลูกชายครับ
ที่
เลขที่หลวงปู่บอก
ค่ะ
ครับ ให้ดูตัวเลขเลยเนาะ
จ้ะ
ข้างบน
โอ้มีสามอีกละ
หลวงปู่ ข้างล่างอายุลูกชาย33
ข้างบน 33 ข้างบน
ครับ
หลวงปู่บอก
ข้างบนหลวงปู่บอก
เป็นตัวไปเลยพี่ทัศน์
ก็เห็น
ในป้าย
ใน ป้ายแบบนี้ ครับ
อ๋อ
เหมือนป้าย301นั่นแหละแต่301ท่านไม่ให้เห็นชัด
ค่ะ อืม
คือเลขป้ายเหมือนกันแต่อันนี้ชัด
ชัด
เจนพอเรามองรู้ว่า316
316 376 379
ครับ แ
316 319ก็ได้
ต่เลขตัวนี้ ที่ผมให้แล้วมันไม่ชัดวันนั้น หลวงปู่ยก
อืม มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ไม่ค่อยชัด
อืม
แต่เลขงวดที่ผ่านมาเนาะผมจะเขียน301ที่หลวงปู่บอกว่ารหัส
ค่ะ
บางทีอาจจะไอตัวที่ไม่ชัดเลยจะออกมา
อืม
ผมเลยไม่ลบออกผมเลยเอาตัวนี้มาด้วย
ค่ะ
แต่ที่ฝันจริงๆก็คือตัวนี้
316เนาะ
ครับแล้วเลขที่ชัดหลวงปู่บอกก็คือตัวนี้ในป้าย
ค่ะเป็นสีอะไรพี่ทัศน์สีแดงสี
วัน คืออันนี้จะเป็นป้ายสีขาว แต่ผมไม่บอกว่าแดงกลัวเลขไม่ออกเนาะ
อืม จ้ะ
ครับถ้าเลขไม่ออกก็
จะได้เนาะ
มันเกลอะอีก
332อายุของลูกชายสาม
ลูกชายอายุ33 ปี
แล้วมีสองมาจากไหนอ่ะพี่ทัศน์
2เขายังไม่ถึง33อยู่ประมาณ2เดือน ครับ
อืม
เขาเกิดเดือนมิถุนาเนาะนี่มีนาเมษา พฤษภามิถุนาอยู่3เดือนก็เลยเอา2มาด้วยเพราะเขาอายุ32ยังไม่ถึง33
อ๋อ32ย่างสามย่าง 33
ใช่ ครับก็เลยเอามาแบบนี้
ค่ะ332 เลยเนาะ
นี่แหละอายุลูกชายที่เขาขับรถมากระท่อมเลยมีคนบอกว่าลูกชาย
อืม
ตาย <laughs> คือไม่ค่อยอยากพูดหรอกเนาะคือก็เป็น
จ้ะ
แต่ก็คือว่าดีครับฝันว่าดีก็เลยบอก
ฝัน ค่ะ
เจ้าที่เจ้าทางฝันแบบนี้ขอให้เป็นเรื่องดีๆ พอดีเช้ามาเขาก็มาเอา ไอ้ของน้ำดื่มอะไรให้ไปให้คน ทำคอนกรีตเขาเป็นกรรมการดูทาง
ค่ะ อืม ถ้าฝันว่าอย่างนี้ก็อาจจะหมดเคราะห์เนาะ
ก็เลย ใช่ครับ
เป็นฝันดีนะคะ
ครับ แต่ตายก็ไม่ได้ว่าเห็นทำบุญหรือตายปุ๊บก็เห็นเขา เดินมา เหมือนคนโกหกนั่นแหละ ครับก็เลยไม่เอะใจอะไรบอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่ขอให้เป็นฝันดี
อืม
จุดธูปที่เช้าแล้วก็ถวายเอ็มร้อยปู่ที่เช้า
ค่ะ
แต่คืนวันหวยออกนี่แหละผมเห็นหลวงปู่ยกป้ายเลย
อืม
ป้ายสี่เหลี่ยมที่เป็นป้ายสีขาวเป็นกระดาษ A4 แบบนี้แหละ
ค่ะ
ครับ
เป็นหลวงปู่มาในชุดแบบไหนพิทัศน์ชุดขาวหรือชุด
โอ้ท่านมาในชุดขาวเลย
โอ้
ไม่ได้แต่งจะเป็นชุดขาวข้างบน
ค่ะ
ครับเหมือนใส่เสื้อนั่นแหละ
จ้ะ
บอก316แล้วก็โชว์ป้ายไปนี่แต่ไม่ได้โชว์
บอก หลวงปู่พูดเองเลยบอก
ครับแต่ไม่ได้โชว์แนวตั้งจะเป็นโชว์แนวนอนแบบนี้
จ้ะ
มันจะมีเลขทับข้างบน301แต่ไม่ชัด
อืม
แต่316ชัด
อืม
ผมเลยเอา316
ค่ะ
คือ
ถ้า 301มันงวดก่อนไม่ใช่บอกไอ้ที่ว่าพิทัศน์บอกว่าไม่ชัดอ่ะ
แบบนี้ ใช่ครับ ครับ ก็คือตัวเดิม
อืม ตัวเดิม
แต่ผมจะเขียนเดี๋ยวเขาหาไว้เยอะอีก
ค่ะ
ก็เลยพูดแต่ปากว่า301ไม่ชัด
ค่ะ
คือตัวเก่าที่ผมบอกคือป้ายตรา
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมเขียนปั๊บเขียนป้ายตราไว้แล้ว อยู่ตรงไหน
ป้ายตราอะไรเนาะบ้านนี้
ป้ายตราถนนป้ายตราถนน
อ๋อที่หลวงปู่บอก
ครับพี่อีทแก <coughs> พี่อีท ทำให้มาสองป้าย
จ้ะ
คือความฝันต้องทำตามความฝัน301อยู่ข้างหลัง 19-301 ถนนนำโชค
ค่ะ
แต่ยังไม่ออก
ค่ะตามไป
แต่
เรื่อยๆเนาะ
ครับแต่คืนวันหวยออกนะ ตัวนี้ไม่ชัด ในป้ายที่หลวงปู่ท่านจะใช้แบบนี้ไม่ได้ใช้แนวตั้ง
ค่ะ จ้ะ
301ไม่ชัด แต่316 ชัด
316 นี้ชัดค่ะ
แล้วก็อันนี้อายุลูกชายก็ผสมกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ประมาณนี้
ค่ะอันนี้คือฝันต่องวดแล้วก็ฝัน
วันคืนวันหวยออก
หวยออกก่อนหวยออกเลยคืนวันหวยออกเลยเนาะ
ครับคืนวันหวยออกก็เลยเอามาเป็นงวดนี้
ค่ะ
เดี๋ยวก็หาว่าฝันอะไรเร็วเท่ ฝันก่อนแล้ว
ฝันก่อนแล้วเนาะ
แล้วเมื่อคืนฝันอีกก็เลยเอามาผสมกัน
ค่ะ
ครับก็ไม่เยอะเนาะขนาดนี้
จ้าไม่เยอะค่ะไม่เยอะแค่นี้เอง
ลงมาแบบนี้ก็33ลงมาแบบนี้ก็31ก็คือตัวเดิม
ตัวเดิม
แค่เปลี่ยนแค่2ตัวเดียว
ค่ะ
ครับก็ประมาณนี้
ค่ะอันนี้คือความฝันของพิทัศน์เนาะ
ครับบางคนว่าเอ๊ะงวดก่อนทำไมไม่เห็น พี่ทัศน์ลง YouTube ทุกงวดนั่นแหละแต่บางทีคือบางที YouTube มันจะเด้งขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างก็มีนะครับ
ใช่ค่ะใช่
ขนาดผมหา ช่องมณี channel ไม่เห็นเลย
ค่ะมันอยู่ที่ AI มันจะดัน
ครับเห็นแต่ตาปาด แต่ผมไม่รู้ไปทางไหน ก็เลยไม่ได้ดูตัวเองว่า
ค่ะเพราะว่าลงนานแล้วเนาะ
เลข ครับเลขแบบนี้จะเข้าไหมถ้าเรา อยู่กับหลวงปู่ได้เล่นหวยแบบหลวงปู่ ก็คือว่าถูก
ค่ะ
9364แล้วก็ทะเบียนรถคันที่
ใช่
574แล้วรถมาวันนั้นก็9คัน
ค่ะ
ก็ออกมา9จริงๆครับอันนี้ก็
ค่ะ นบไปถวายอาหารให้หลวงปู่แล้วพี่ทัศน์เอามากินก็ได้นะคะ
ครับ
ผึ้งอ่อนนะคะ
ครับเป็นยาโอ้วันเมื่อวานก็เพิ่งต่อยเหมือนกันเพิ่งต่อย
บอก ผึ้งต่อย
ครับเพิ่งต่อย
แดงแดงเลยเนาะ
บวมอยู่ครับ
บวม
เพราะเลขนี้เขียนเลขหลวงปู่ก็เลยเพิ่งต่อยอันนี้
อ้าวพี่ทัศน์เพิ่งต่อยเมื่อวานเหรอ
เมื่อวานครับ
อ้าววันนี้หนูก็เอาลูกผึ้งมาถวายหลวงปู่เนี่ย
ครับ ผึ้งตัวใหญ่พอดี ย้ายเสา ขยายถนน ย้ายเสาออก ผมจับเสาแบบนี้ร้อนก็ร้อนพึ่งมาปุ๊บปุ๊บไอ
อืม
เขาเรียกอะไร
เข็ม
เข็มมัน
แทง
อยู่ไอผมจะถอดออกก็ไม่ได้บอกคนนั้นมาก็ต่างคนต่างจับเสาเนาะแล้วก็กลบปุ๊บถอดออกมาเลือดออกเลย ลึกขนาดไหนคิดดู
อืม ค่ะจนบวมเลยเนาะ
เลยบวมมา
ค่ะไม่เป็นไรก็เอาลูกผึ้งอ่ะ
ครับ เอาลูกผึ้งมาแก้เคล็ดแล้วแก้บน
จะมาแก้เคล็ดมากินนะคะ
ครับอันนี้ก็โชว์อีกหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ให้เป็นแนวทางเด้อ FC มีค่ามีหลุดมีผิดมีถูกอันนี้ผมก็ให้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ก็ในความฝันเนาะ
ค่ะ
มันก็ จำได้บ้างไม่ได้บ้าง
ค่ะ
เดียวก็บอกนิดเดียว
ค่ะเราแสดงไม่ได้นะคะต่อหน้าหลวงปู่นะคะ
ครับ ครับ
FC เนาะเราไม่ใช่
ครับ
คนที่ชอบแสดงเนาะ
ถ้าเป็นเรื่องหลวงปู่
แสดงไม่ได้อะ
ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพเราเอาหลวงปู่ไปแอบอ้างไปทำเล่นไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเราทำหลวงปู่เล่นก็คือบุญบารมีของเราที่สร้างมาก็ ไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
เพราะเราเอาหลวงปู่ไป แสดงเพราะหลวงปู่เป็นอริยะองค์สวงเทวดาฟ้าดิน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คลิปนี้ก็ แค่นี้เนาะ
จ้ะ
ครับก็ ฝันอีกทีหนึ่ง